สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับเป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้าตัวใหม่นะครับของแบรนด์ RACEONE นะครับชื่อรุ่นนะครับ TORQUE AIR Series นะครับตัวนี้นะครับจะควบคุมทั้งหมดนะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับซึ่งเป็นตัวนี้นะตัวนี้ครับสามารถโหลดได้ที่ App Store Play Store นะครับรองรับทั้ง Android และ iOS นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับคราวนี้นะครับหลังจากที่เราได้กล่องมาแล้วนะครับเราติดตั้งนะครับถอดปลั๊กที่ขาคันเร่งนะครับแล้วก็นำปลั๊กของตัวกล่องเสียบเรียบร้อยนะครับเปิดกุญแจนะครับครั้งแรกนะครับตัวกล่องนะครับจะขึ้นเป็นตัว ซี ซี กระพริบแบบนี้นะครับคราวนี้ถ้าเราเปิดมาแล้วขึ้น ซี ซี กระพริบแบบนี้นะครับให้เราทำการเหยียบคันเร่งนะครับให้สุดแช่ค้างไว้ครับตัวเลขจะวิ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับ อ่าครับคราวนี้นะครับพอมันขึ้นศูนย์ศูนย์วนแบบนี้นะครับก็คือเรา calibrate เสร็จแล้วอ่าเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาสอนการเชื่อมต่อนะครับผ่านแอปพลิเคชันครับอ่าโอเคครับหลังจากเรา calibrate เสร็จแล้วนะครับดาวน์โหลดแอปนะครับติดกับตัวเครื่องของเรานะครับโอเคคราวนี้ลองเข้าแอปดูนะครับ โอเคคราวนี้เราจะมาลองเชื่อมต่อนะครับวิธีเชื่อมต่อครับ กดที่บลูทูธครับ กดค้นหาอุปกรณ์ครับ อ่าพอเจอคำว่า TORQUE AIR นะครับแล้วกด Connect ได้เลย อ่าเมื่อคราวนี้นะครับตัวกล้องนะครับจะทำการเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับเราจะกลับมาหน้าหลักเมื่อเราเชื่อมต่อนะครับตรงนี้จะขึ้นสีเขียวอ่ะอย่างเงี้ยคือว่าเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับลองกดดูนะครับว่ากดที่ตัวแอปนะครับ ที่ตัวกล่องจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมอ่ะเดี๋ยวผมปรับ เอ ไอ ครับ ครับ ที่ตัวกล่องเราจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับที่กล่องก็สามารถปรับได้นะครับที่ตัวแอปก็สามารถปรับได้อ่ะเดี๋ยวผมลองปรับเป็น Eco นะครับ อาจจะเป็นศูนย์ศูนย์นะครับ Comfort ครับ Sport ครับ Sport Plus ครับ อ่าเดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาอธิบายทุกฟังก์ชันเลยนะครับ อ่าโอเคครับคราวนี้นะครับโหมดการขับขี่เริ่มต้นนะครับคือโหมดเนี้ยครับจะเป็นโหมดคันเร่งเดิมเลยครับจะไม่มีการปรับแต่งคันเร่งใดๆนะครับตัวเลขที่ขึ้นอันนี้จะเป็นโหมด จี พี เอส นะครับอ่าตัวนี้จะจับความเร็วด้วยการใช้ดาวเทียมนะครับพอเราขับนะครับคือความเร็วก็จะขึ้นตามหมดเลยครับอ่าคราวนี้นะครับโหมด เอ ไอ ครับ ตัวโหมด เอ ไอ นะครับเรามีทั้งหมดสี่โหมดนะครับโหมด Eco ครับ อ่าจะมีคำอธิบายทั้งหมดนะครับว่าโหมดนี้มีหน้าที่ทำอะไรนะครับ มี Comfort ครับ Sport ครับ Sport Plus ครับ อ่าตัว เอ ไอ เรามีทั้งหมดสี่นะครับอ่าคราวนี้โหมดปรับแต่งคันเร่งครับ โหมดปรับแต่งคันเร่งเรามีทั้งหมดให้หนึ่งร้อยระดับนะครับเราสามารถกดบวกเพิ่มได้เลยครับ อ่าที่ตัวกล่องจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับในกรณีเรากดที่จากจากกล่องนะครับ อ่าผมลองเพิ่มจากกล่องนะครับ อ่าจะมีผลนะครับ ตัวนี้มันเชื่อมต่อกันตลอดเวลานะครับ อ่าโอเค ตัวนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยระดับนะครับ คราวนี้นะครับโหมดจูนกราฟนะครับเราเป็นเจ้าเดียวที่มีนะครับคือโหมดนี้ อ่า ตัวเส้นที่เราเห็นนะครับอันนี้คือตำแหน่งคันเร่งนะครับเป็นช่วงต้นของคันเร่งอันนี้คือช่วงปลายคือลูกค้าครับสามารถปรับแต่งรูปแบบของตัวเองได้เลยครับคือปกติทั่วไปครับกล่องคันเร่งไฟฟ้ามันจะเป็นค่าจากโรงงานมาอยู่แล้วซึ่งบางทีลูกค้าบางคนอาจจะถูกใจแล้วอาจจะมีคนทั้งถูกใจแล้วมันก็ไม่ถูกใจครับตรงนี้เราสามารถปรับได้เลยว่าช่วงต้นของคันเร่งนะครับเราจะจูน แรงแค่ไหน อ่าครับเราสามารถปรับจูนได้หมดเลยครับ หรือว่าเราต้องการแบบจะลดช่วงปลายเพราะรู้สึกมันไวเกินไปเงี้ย ตรงนี้ก็ลดได้ครับ นะครับ ตรงนี้สามารถจูนได้ทั้งหมดเลยครับ ตรงนี้มีทั้งหมดเก้า point นะครับ อ่า ตรงนี้คือเยอะมาก แล้วก็เรื่องความละเอียดคือละเอียดมากนะครับ เรื่องอาการกระตุกกระเด้าอ่ะตัวนี้ไม่มีเลย อ่า โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวลองดูโหมดต่อไปครับ เป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ อ่า เมื่อเราเลือกโหมดเนี้ยครับ ตัวกล่องนะครับก็จะขึ้น อี ซี นะครับ อ่า ตัวนี้ก็คือตัวกล่องครับจะปรับแต่งระบบการประหยัดน้ำมันให้ทั้งหมดเลย ครับ คราวนี้โหมดการลื่นครับ อ่า อันนี้ครับ ถ้าฝนตกถนนลื่นครับ ใช้โหมดเนี้ย ตัวคันเร่งนะครับ จะ soft ลงเพื่อป้องกันการลื่นไถลหรือล้อฟรีนะครับ อ่า ครับ คราวนี้ครับ มาดูโหมดเดินหอบครับ อ่า โหมดเดินหอบนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถจูนระดับได้ ความดังได้ ตั้งเวลาได้ แล้วก็สามารถเปิดปิดที่นี่ได้เลยนะครับ อ่ะ มี on มี off ตรงนี้เลยนะ ตัวนี้ครับ เดินหอบของเราอะครับ จะสามารถอัปเดตออนไลน์ได้นะครับ คือในอนาคตนะครับ จะมีการอัปเดตปุ๊บ ก็คือเราจะได้รูปแบบเสียงใหม่ๆเลย เราไม่ต้องส่งกล่องมาอัปเดตหรืออะไรนะครับ เราสามารถอัปเดตผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลย ตอนนี้ครับ เรามีรูปแบบให้ทั้งหมดนะครับ คือ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ อนาคตมันอาจจะมีสัก ห้าสิบ หรือเท่าไหร่ก็ได้ครับ คือเดี๋ยวทางทีมงานนะครับ จะอัปเดตตรงนี้ให้เราทั้งหมดเลย ความดังนะครับ ปรับได้ ห้าสิบ ครับ แล้วอันนี้ครับจะดีมากเลยนะครับ เพราะว่ามีเรื่องของการระบบตั้งเวลาครับ คือปกติอะอย่างทั่วไปมันจะ fix ไว้ว่า สิบห้า วิเริ่มทำงานเลยใช่ไหมครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้เองเลย ว่าเราต้องการแบบแตะแตะคันเร่งปุ๊บเอาเท้าออกให้หอบทำงานได้เลย หรือว่าเราต้องการตั้งไปสมมุติผมตั้งไว้ สามสิบ ถ้าผมตั้ง สามสิบ คือผมเอาผมแตะคันเร่งเอาเท้าออก ระบบจะเริ่มทำงานตอน สามสิบ วิ หลังจาก สามสิบ วินะครับ เดินหอบก็จะเริ่มทำงาน อ่า ตรงนี้สามารถตั้งได้เลยครับ คราวนี้นะครับ โหมดปิดควันดำครับ โหมดปิดควันดำนะครับ จะมีการแสดงตำแหน่งของคันเร่งนะครับ ว่าที่เราเซตอ่ะมันอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองเหยียบคันเร่งนะ นะครับ เนี่ยครับ คือตรงนี้ครับมันที่เราบอกตำแหน่งอะครับ เพื่อว่าในการเซตครั้งต่อไปเราจะได้รู้ว่าครั้งเก่าเราอะเซตไว้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมจะลองนะครับ ตอนนี้ครับตัวกล้องอะครับมา default มาคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าในกรณีรถลูกค้าครับ เราเหยียบที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วคือควันไม่มีแล้วอะไรเงี้ยครับ เราก็กด save ตรงนี้ครับ อ่ะ ตำแหน่งที่เราบันทึกล่าสุดนะครับ จะเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตรงนี้คือมันจะง่ายมากครับ เพราะว่าเราได้ดูหน้าจอได้อะไรครับ ทุกอย่างมันจะง่ายแล้ว คือระบบมันจะจำ save แล้วบอกค่าเราทั้งหมดแล้ว โอเค คราวนี้มาที่โหมดคันเร่งอัตโนมัติครับ โหมดคันเร่งอัตโนมัติก็คือโหมดตั้งรอบเดินเบาครับ ตัวนี้ตั้งได้หนึ่งร้อยระดับเลย ตัวที่หน้าจอตัวกล้องก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามนะครับ โอเค ระบบนี้เมื่อเราแตะคันเร่งนะครับ มันจะยกเลิกให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ หรือว่าเรากดไปฟังก์ชันอื่นนะครับ ย้อนกลับมา ตัวนี้ก็จะปิดให้เรานะครับ โอเคครับ คราวนี้ล็อกการขโมย ตัวนี้ครับ ก็คือเราสามารถล็อกการขโมยแบบใช้รหัสผ่านเลยนะครับ ตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า โอเค อ่ารหัสผ่านจากโรงงานนะครับ เราเซตให้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สมมุติผมเลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ อ่า คราวนี้มันจะขึ้นว่าเราอะล็อกการขโมยแล้วนะครับ คือตอนนี้ก็คือคันเร่งอะถ้าเราเหยียบมันก็จะเหยียบไม่ขึ้นแล้ว แล้วคราวนี้ก็คือสมมุติว่าผมต้องการจะปลดล็อก ถ้าผมใส่รหัสผิดล่ะ เป็น ห้าห้า เนี่ยมา มันจะไม่สามารถปลดล็อกได้ครับ ต้องใส่ให้ถูกต้อง โอเคอ่ะแล้วถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนรหัสผ่านล่ะเรากดอย่างนี้ครับ เรากด reset ครับ เราเลือกรหัสผ่านที่เราต้องการเลยสมมติผมเลือก อ่ะ เจ็ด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 แบบนี้นะครับ อ่ะอีกครั้งหนึ่งครับโอเค อ่ะคราวนี้นะครับถ้าผมใส่หนึ่งสองสามสี่ เราจะไม่สามารถล็อกรถคันนี้ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของนะเพราะว่าเราจะมีเราเท่านั้นเท่านั้นนะครับที่รู้รหัสผ่านแล้วถ้าผมผมใส่เจ็ดสี่ตัว เรียบร้อยอันนี้คือล็อกได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวจะมาลองทุกฟังก์ชันให้ดูกับรถจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวดูกันครับเดี๋ยวคราวนี้นะครับมาลองโหมดการใช้งานนะครับเป็นโหมดการขับขี่เริ่มต้นนะตัวนี้ครับมันจะไม่มีการปรับแต่งค่าอะไรนะครับก็คือเลขที่ขึ้นก็เป็นความเร็วนะครับที่มันได้มาจากตัว จี พี เอส นะครับ สำหรับใครอยากได้แบบวัดความเร็ว จี พี เอส แบบว่าตรงๆนะครับตัวนี้ได้เลยโอเคเดี๋ยวคราวนี้มาโหมดต่อไปนะครับเป็นโหมดคันเร่งไฟฟ้านะครับเป็นโหมด เอ ไอ นะ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมลอง Eco ก่อนเดี๋ยวผมจะเหยียบคันเร่งให้คงที่ปกติเลยนะครับคือให้คันเร่งมันเท่าเดิมเลยแล้วเดี๋ยวผมเราจะเพิ่มไปทีละ step นะครับอ่ะผมเหยียบเท่าเดิมนะ อ่ะอันนี้ Eco นะครับเดี๋ยวลอง Comfort ครับ อ่ะรถเริ่มเร่งนะครับ โอเคลองสปอร์ตครับ อันนี้สปอร์ตนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลอง Sport Plus เลยนะครับ อ่าคือตัวระบบ เอ ไอ นะครับจะปรับแต่งให้เราเลยนะครับคำอธิบายครับก็จะมีตรงนี้เลยครับว่าโหมดเนี้ยครับมันเน้นเรื่องของการขับขี่รูปแบบไหนตัวกล้องอะครับจะสามารถปรับแต่งให้เราตามที่มีคำอธิบายแจ้งไว้เลยนะครับ ตอนนี้ผมลองอ่าตัวที่เป็น Sport Plus นะครับผมแตะอันนี้จริงๆผมแตะอยู่ประมาณ น่าจะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับงั้นเดี๋ยวผมจะลองเทียบสักครึ่งนึงนะ โอเคคันนี้เป็น Fortuner นะครับเป็น Legender นะครับเครื่อง สองจุดสี่ เดิมๆนะอ่าโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้มาลองโหมดต่อไปนะ อ่าเดี๋ยวเราไปโหมดปรับแต่งคันเร่งครับ อ่าตอนนี้เป็นสามเก้านะเดี๋ยวผมเริ่มมาจากศูนย์เลยแล้วกัน โอเคโหมดศูนย์นะครับก็คือเป็นเหมือนโหมดคันเร่งเดิมเลยมันไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรนะครับ อ่า ผมปรับหนึ่งครับ เดี๋ยวผมเหยียบเท่าเดิมนะแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อ่ารถก็เริ่มเร่งขึ้นไปนะครับ อันนี้คือเหยียบคันเร่งเท่าเดิมเลยนะครับ อ่า ส่วนของตัวนี้ครับเรื่อง feeling การขับขี่ครับ แต่ละคันนะครับมันจะมีการปรับคันเร่งที่ต่างกันนะครับคือค่าที่เอามาปรับเนี่ยครับมันจะเป็นค่าที่เราได้จากการ calibrate นะที่เรา calibrate เบื้องต้นมาครับเราจะได้ค่านั้นมาแล้วก็ตัวกล้องจะไปปรับแต่งอีกทีนึงแต่ละคันจะมี feeling ที่ต่างกันนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปลองโหมดจูนกราฟกันครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวตัวโหมดจูนกราฟนะครับว่ามันทำงานยังไงนะอันนี้ครับตอนนี้กราฟที่เราเห็นนะครับมันเป็นแบบเดิมๆเลยเหมือนรถเดิมปกติทั่วไปก็ เหยียบคือปกติคันเร่งไม่ไวใช่ไหมครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองจูนต้นนะครับ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเหยียบคันเร่งดูนะ ครับคันเร่งนะครับจะไวขึ้นตามตำแหน่งที่เราปรับเลยนะครับ ตรง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยความหมายก็คือในช่วงย่าน สิบเปอร์เซ็นต์ ของคันเร่งเดิมครับ เราจะบวกขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับ ยี่สิบ สามสิบ ถึง เก้าสิบ เลยนะครับ ตรงนี้มีทั้งหมดก็คือ เก้า point อ่ะเดี๋ยวผมจะลองจูนแบบเต็มๆนะ โอเค อ่ะอันนี้ครับมันคือมันจะอิสระในเรื่องของการจูนเลยนะ ก็คือทุกคนสามารถจูนได้ตามที่ตัวเองต้องการนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเหยียบคันเร่งดู นะครับคันเร่งเนี่ยไวขึ้นชัดเจนนะครับ แล้วก็รถคันไหนนะครับที่ remap มาอย่างเงี้ยครับแล้วหัวคันเร่งหายครับเอาตัวนี้ไปจูนเฉพาะจุดได้เลยนะอ่าหรือว่าคันไหนมีอาการกระเด้าหรือกระตุกบางย่านอย่างเงี้ยครับสามารถเอาตัวนี้เข้าไปปรับได้เหมือนกันโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองขับดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงโอเคครับคราวนี้เราจะมาลองขับตัวโหมดจูนกราฟที่เราปรับจูนไว้นะครับโอเคครับเดี๋ยวลองดู อันนี้ผมเหยียบนิดเหยียบนิดเดียวนะ โอเค อ่า ครับ ส่วนของการจูนกราฟอะครับคือโหมดจูนกราฟอะครับคือโหมดเนี้ยจริงๆแล้วครับคือในเรื่องของคันเร่งไฟฟ้าครับถ้าเราจะเน้นปรับหรืออะไรเงี้ยครับตัวเนี้ยมันถือว่ามันมันสุดแล้วครับเพราะว่าการที่เราจะใช้คันเร่งไฟฟ้าครับถ้ามันสามารถปรับจูนเองได้หรือมันเซตค่าตามที่เราต้องการได้ครับ คือตัวเนี้ยมันปรับได้ max หมดเลยครับสมมุติว่าเราต้องการจะปรับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้มันมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเงี้ยก็สามารถปรับได้คือกล่องคันเร่งไฟฟ้าที่มีโหมดจูนกราฟแบบนี้ครับคือมันจะทำให้เราอะครับสามารถสร้างอะไรก็ได้ครับสร้างกราฟแบบที่เราต้องการยังไงก็ได้โดยที่เราแบบคือใบเดียวมันจบอะครับในระยะยาวก็คือมันก็ไม่มีอะไรแบบว่าจะมาแบบทำคันเร่งให้มันได้มากกว่านี้แหละ อ่าโหมดจูนกราฟคือมันก็จะสุดๆของตัวคันเร่งไฟฟ้าแล้วครับ โอเคครับแต่ว่าเรื่องของการปรับจูนนะครับคืออยู่ที่ความชอบของลูกค้าแต่ละคนด้วยนะว่าลูกค้าแต่ละคนนะครับชอบปรับจูนแบบไหน อ่ะก็ให้ทุกคนนะครับลองเล่นดูลองปรับดู สร้าง feeling ที่ตัวเองต้องการนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคราวนี้เราลองโหมดต่อไปครับเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะ อ่ะโอเค ผมเลือกครับ จากแรงๆอยู่ครับก็คือเบาลงมาเลย แต่คือการเร่งแซงหรืออะไรเงี้ยครับยังสามารถ kick down ได้นะในเกียร์ออโต้ไม่ใช่ว่าแบบเหยียบจมแล้วมันไม่ kick down เลยนะครับคือแบบเหมือนประมาณว่าตัวโหมดเนี่ยครับมันจะปรับพฤติกรรมการขับขี่ของเรานะครับโอเคผมลองขับแบบใช้คันเร่งหนักๆนะรถมันก็จะไปแบบเรื่อยๆเหมือนเรา เราไม่ต้องแบบไปกระแทกคันเร่งมันนะครับเพราะว่าเราต้องการจะประหยัดอยู่แล้ว ก็คือให้มันไปตาม feeling ที่ตัวกล่องมันออกแบบให้เลย โอเคครับตัวนี้คือลองแล้วนะครับว่าประหยัดน้ำมันขึ้นจริงนะรับประกันครับเห็นผลชัดเจนแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวมาโหมดการลื่นนะครับ โหมดการลื่นเนี่ยครับตอนนี้ผมลองอ่ะผมเหยียบประมาณนะถ้าแบบเอาความรู้สึกแบบคันเร่งนะก็คือต้องมีถึงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ่ะเจ็ดสิบ เนี่ยคันเร่งมันก็จะมาแบบเรื่อยๆครับเพื่อป้องกันการลื่นไถลจริงๆนะครับอย่างพวกล้อแบบเราป้องกันการล้อฟรีแบบถนนมันลื่นอย่างเงี้ยครับบางทีรถบางคนคันเร่งมันไวเกินและคุมยากอะครับอ่ะเราก็มาเลือกนี่เลยตัวโหมดการลื่นไถลเลยอย่างน้อยอะครับมันก็สามารถลดเรื่องของแบบว่ารอบที่มันจัดเกินไปไงครับลงได้เดี๋ยวผมลองจะลองเหยียบเยอะๆนะว่ามันยังสามารถเร่งแซงได้ปกติไหม อ่าเนี้ยผมเหยียบเยอะนะ ทุกอย่างนะครับยังสามารถแบบว่าเหยียบให้แรงได้ kick down ได้นะครับแต่ว่าเรื่องของ feeling ในรอบต้นอะไรเงี้ยครับมันถูกปรับใหม่หมดแล้วโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้เราไปลองโหมดเดินหอบกันครับโหมดต่อไปครับโหมดเดินหอบนะ อ่าโอเค เดี๋ยวผมเลือกระดับนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเลือกสักระดับ คือมันจะเป็น step ที่เก้านะครับส่วนความดัง เดี๋ยวผมลองตั้งไว้สัก สิบห้าครับ เดี๋ยวเวลาผมขอให้มันไวหน่อยครับเดี๋ยวเราจะได้ดูรีวิวให้มันไวๆหน่อย อ่าเดี๋ยวผมตั้งสิบวินะครับผม on ครับ เดี๋ยวผมลองแตะคันเร่งหนึ่งครั้งนะครับ คันเร่งเหยียบขึ้นปกตินะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราลองดูครับว่าสิบวิเดินหอบจะเริ่มทำงานไหม อ่ะ ครับเดินหอบเริ่มทำงานแล้วนะครับ แล้วสมมุติผมต้องการเพิ่มความดัง เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะ โอเคครับอ่าเดี๋ยวผมลองเพิ่มอีกให้มันดังกว่านี้ ครับ อ่ะลองเพิ่มขึ้นนี่ครับ โอเคอ่ะสมมุติผมต้องการจะเปลี่ยนระดับนะครับ เป็น step ที่ สิบสามแล้วกันนะ ก็จะเริ่มรัวนะครับ อ่าสมมติผมแตะคันเร่งมันจะยกเลิกให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ อ่า เรียบร้อยครับอ่าอันนี้จะเป็นส่วนโหมดเดินหอบนะครับตัวโหมดเดินหอบอนาคตเราจะมีการอัปเดตให้อีกนะครับเรื่องของ step เรื่องของความดัง คือตัวนี้จะครับจะสามารถอัปเดตได้ออนไลน์เลยอ่าโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาลองโหมดปิดควันกันต่อนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวผมจะลองเซฟคร่าวๆนะเพราะรถคันนี้มันจะไม่มันจะไม่มีควันไม่มีอะไรอยู่แล้วเดี๋ยวผมแตะไว้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วผมกด save อ่าระบบ save อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับคราวนี้ผมจะลองเหยียบคันเร่งสุดนะคือคันเร่งมันจะถูกล็อกตามตำแหน่งที่เรา save ไว้เลยครับอ่าผมเหยียบสุด อ่าเห็นไหมครับตัวนี้มันจะเป็นสัญญาณ input นะครับแต่ว่ามันจะอ้างอิงตาม สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามนี้นะรถมันก็จะเหยียบไม่ขึ้นครับแต่ถ้าผมปรับเพิ่มมากกว่านี้ล่ะอ่ะเดี๋ยวผมลองดู สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมกด save อ่ะคราวนี้ครับตำแหน่งล่าสุดมันจะถูกบันทึกที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลองเหยียบสุดอีกครั้ง คันเร่งก็จะเหยียบขึ้นไปที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าโอเคครับระบบมันก็จะมีประมาณนี้นะตัวโหมดปิดควันครับตัวนี้ปิดอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูโหมดต่อไปครับครับคราวนี้นะครับมาดูโหมดคันเร่งอัตโนมัตินะครับ โอเคอ่าเดี๋ยวผมลองปรับเพิ่มนะครับตัวนี้จะทำให้รถนะครับเราเร่งเองอัตโนมัตินะ ตั้ง warm เครื่องนะฮะใช้กับพวกล้อไฟฟ้าหรือว่าทำการชาร์จแบตอะไรเงี้ยครับใช้ตัวนี้เลยอ่าผมกดเพิ่มครับ แต่ละคันจะใช้ระดับไม่เท่ากันนะครับ ของผมเนี่ยสิบสองเนี่ยก็จะเริ่มมีรอบขึ้นแล้วครับ สิบสี่ก็จะเริ่มขึ้นแล้วครับ อันนี้คืออยู่ที่เราเซตนะครับ สมมุติผมแตะคันเร่งมันจะยกเลิกให้เราโดยอัตโนมัตินะ โอเคครับ สเต็ปจะกลับลงมาสู่ครับ โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองโหมดล็อกการขโมยนะ ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวผมจะล็อกนะครับ ตอนนี้รถสตาร์ทปกติครับ เหยียบขึ้นปกติ อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาล็อกรหัสที่ผมเซฟไว้ตอนแรกนะครับ คือเจ็ดสี่ตัวนะ เรียบร้อยครับ ล็อก อ่า ตัวคันเร่งจะเหยียบไม่ขึ้นนะครับ โอเค คราวนี้เรา เดี๋ยวผมลองใส่รหัสผ่านนั้นผิดนะ ก็จะไม่สามารถปลดล็อกได้นะครับ อ่า ผมใส่ อ่ะ อันนี้รหัสถูกต้อง ก็จะเหยียบขึ้นปกตินะครับ โอเคครับ ฟังก์ชันก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยครับ ก็คือตัวนี้ครับ ราคาขายนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้เป็นราคาเปิดตัวนะครับ อ่า สินค้ารับประกันนะครับ สอง ปี แต่ว่าการอัปเดตนะครับ ฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับ ถ้าทางเราอัปเดตอะไรไป ลูกค้าสามารถอัปเดตทุกอย่างฟรีหมดนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลย แล้วเดี๋ยวตัวนี้ครับ ช่องว่างที่เหลือ เดี๋ยวเราจะมีฟังก์ชันใหม่ๆครับ เพิ่มให้อีกเยอะเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีพวกฟังก์ชันที่ใช้งานเกี่ยวกับระบบ จี พี เอส ทั้งหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวรอติดตามดูครับ ว่าจะมีฟังก์ชันอะไรใหม่ๆให้ อ่า สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ